สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวโนตจะพามาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ใครกำลังตามหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เป็น สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นรถมือเดียวนะครับ และไมล์อยู่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ราคานะครับบอกเลยว่ามีโปรส่วนลดอยู่นะครับ ใครสนใจดูไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้พามารีวิวกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงครับผมตามไปเลยครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของสภาพสีก็เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นรถสีขาวนะครับ เป็น Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ทุกคนนี่ดูกระจังหน้านะครับ สีมาแบบสวยเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามาดีมากๆ แล้วก็เป็นรถมือเดียวเลย ไมล์อยู่หลักหมื่นเท่านั้นครับทุกคน และที่สำคัญตัวเนี้ยได้ในส่วนของล้อแม็กแต่งไปนะครับ อันนี้คือที่ร้านเพิ่มมาให้นะครับ บอกเลยว่าฟรีไปเลยไม่มีบวกตังค์เพิ่มนะครับ ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ไปเลยนะครับ ก็คือได้แม็กใหม่ยางใหม่ไม่ต้องไปบวกเพิ่มนะครับทุกคน และบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ยค่าตัวนะครับจาก หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ลดราคาตอนนี้อยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองครับ ทุกคนเอาไปผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าแบบฟรีดาวน์เลยนะครับ ประมาณ หมื่น นะครับ ใครที่สนใจตามหาอยู่บอกเลยว่าไม่ต้องไปป้ายแดงนะครับ มาซื้อมือสองก็ได้ตัวนี้ราคาลดไปเยอะเลยนะครับ ประหยัดไปเยอะอยู่ ใครสนใจเนี่ยก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวพาดูต่อนะครับ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวพาดูในส่วนของเรื่องสีสันกันก่อนนะครับ รอบคันนะครับนี่นะครับ สีขาว ประตงประตูเดิมๆมือจับตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับอ่ะพาดูรอบคันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของภายในอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับล้อก็ได้แม็กใหม่ยางใหม่สี่ล้อไปเลยนะครับ ทุกคนนี่อ่ะแล้วก็พาดูนี่ด้านหลังนะครับรถก็เดิมๆครับนี่ฝาอะไรต่างๆ ปิดแน่นสนิทดีแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยกันนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานครับทุกคนแต่บอกเลยว่าอื่นๆก็คือมาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รถมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราซื้อไปเนี่ยตรวจเจอผมก็ยินดีซื้อคืนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะครับ ไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดอะไรตรงไหนเพิ่มเนี่ยทักมาหาได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับนี่ปึ๊บป้าบขึ้นมานี่นะครับสตาร์ทให้ดูกันแบบเรียวๆนะฮะนี่คันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นแปดพัน ครับทุกคนโอ้โหเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน นะครับนี่แล้วก็พาดูเลยนะครับ ราคานี่เราขายกันอยู่นี่ครับพิเศษอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรถมือเดียวเลยครับทุกคนเป็นปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ใครที่แบบสนใจนี่รถมือเดียวของแท้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ะดูนี่นะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ โอ้โห ใครแบบวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า กำลังตามหากระบะสี่ประตูกันอยู่นะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ชอบเป็นแบบแนวรถเก๋งชอบรถกระบะจะได้ขนของได้ด้วยเนี่ย ตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ไปกันเป็นครอบครัวลุยๆหน่อยก็ได้ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์อย่างที่เราบอกนี่ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ทุกคนนี่เป็นแบบแถวตรงนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ เราสามารถมาที่ตัวเกียร์ต่ำนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้าให้ดูนี่นะครับ อ่าแล้วเราสามารถปรับมาเป็น manual ได้นะครับ เลื่อนมาทางขวาปุ๊บ นี่แล้วก็ขึ้นลงนะครับ เลือกได้ตามใจเลยนะครับ ใครที่สายแบบว่า เอ้ย อยากได้ออโต้แต่อยากมีแบบ manual ด้วยเนี่ย ตัวเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห คือแบบว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับ สภาพรถก็คืออย่างกระป้ายแดงนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ วิทยุก็มาเดิมๆนะครับ นี่จากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีในส่วนของบลูทูธแล้วนะฮะ ใครที่กลัวว่า เอ้า มันมีบลูทูธหรือยังนะครับ รถปีใหม่ขนาดนี้มีเรียบร้อยนะครับ นี่รับสายอะไรต่างๆ ได้เหมือนกัน ยู เอส บี นะครับ ก็มีมาให้นะครับ ระบบแอร์ก็ทั่วไปนะครับ มือหมุนครับ ทุกคน manual ตัวเริ่มนะครับ ไม่เอาออปชันอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ผมบอกเลยว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แล้วก็ราคาประหยัดลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับ กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ และที่สำคัญได้สีขาวด้วยครับทุกคนเป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า S นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ พาดูด้านหน้ากันอีกนิดนึง โอ้โห แม็กขอบ สิบแปด สวยจริงๆนะครับ อ่ะ มาสรุปกันนะครับ คันนี้นะครับ ได้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลงแม็กให้ฟรี แม็กใหม่ ยางใหม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานราคานะครับ พิเศษอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ตามหาอยู่อยากได้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีรับประกันให้เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอะไรก็จัดได้หมดเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำใครสนใจก็แคปแล้วก็โทรหาโน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท โนตสตาร์คา นะครับ แอท ไซน์ เอ็น โอ ที อี เอส ที เอ อาร์ ซี เอ อาร์ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้นะครับ หรือว่าหารถรุ่นไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ